สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนแยกตัวประกอบโดยใช้วิธีการคูณกันนะคะ ทำยังไงไปดูเลย ข้อแรก หกสิบสี่ โดยเราจะใช้เลข แปด คูณ แปด ได้ หกสิบสี่ จากนั้นก็แยก แปด ออกมา เราจะแยก แปด ให้เป็น สองคูณสี่ นะคะ จากนั้นแยก สี่ ให้เป็น สองคูณสอง แยกออกมาได้แล้ว คำตอบของตัวประกอบของ หกสิบสี่ ก็จะเป็น สองคูณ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 สอง มี สอง ทั้งหมด หก ตัว สอง หก ตัวนี้คูณกันก็จะได้ หกสิบสี่ และนี่ก็คือคำตอบของข้อนี้ค่ะ